วันนี้รายการเที่ยวไม่มีรถจะพาเพื่อนๆเดินเท้าจากหาดไม้ขาวไปยังหาดในยางโดยทั้งสองหาดเนี่ยเป็นหาดที่อยู่ข้างๆสนามบินภูเก็ตนะครับเรามาเริ่มกันที่สนามบินครับวันนี้เป็นวันที่ผมกำลังจะบินกลับกรุงเทพครับเนื่องจากผมกลับ
โดยทั้ง
flight ดึกนะครับผมเลยจะแวะเที่ยวหาดก่อนครับผมจะนำกระเป๋ามาฝากไว้ที่ Airport Trail นะครับราคาตกที่ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมเรียกรถให้มาส่งที่หาดไม้ขาวครับราคาจะตกที่ร้อยกว่าบาทนะครับแม้จะดูใกล้นะครับแต่รถยนต์เนี่ยต้องอ้อมรันเวย์สนามบินนะครับทำให้ระยะทางเนี่ยมันดูยาวครับอันที่จริงเนี่ยผมจะไปเที่ยวหาดในยางครับแต่ผมจำผิดเลยไปลงที่หาดไม้ขาวครับพอรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกแปลกๆแล้วครับเพราะว่าที่นี่มีแต่ตึกร้างแล้วคนน้อยมากๆครับก็มีแต่ฝรั่งครับ
จะมี
feel แล้วก็จะเหมือนกับเป็นหาดส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าหาดไม้ขาวเนี่ยมันก็มีชื่อเสียงเรื่องของที่เครื่องบินบินข้ามหาดนะครับแต่การจะไปยังจุดชมวิวเนี่ยเราไม่สามารถเอารถยนต์เข้าไปได้นะครับเข้าไปเนี่ยจะต้องนั่งรถซาเล้งเข้าไปนะครับตกคันละ
ครับ วิธี
หกสิบ บาทถือซะว่าได้ลองอะไรใหม่ๆครับนั่งรถซาเล้งชมวิวทะเลนะครับบอกเลยก็สวยดีเหมือนกันครับพี่คนขับซาเล้งก็จะพาเราไปส่งถึงจุดชมวิวเครื่องบินเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีคนอยู่เยอะหน่อยครับเพราะว่ารอถ่ายรูปเครื่องบินกันครับตอนลงจากรถพี่คนขับก็บอกผมนะครับว่าถ้าจะเดินไปหาดในยางเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ
ก็ครับ
สี่ กิโลเมตรครับก็ตกใจเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดต้องเรียกรถไปยังหาดในยางเนี่ยก็จะเสียตังค์เพิ่มอีกประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทก็ไม่เป็นไรครับผมเดินก็ได้ครับแต่ว่าอากาศเนี่ยมันร้อนมากๆเลยครับแต่โชคดีนะครับที่ผมเอาพัดลมมาด้วยบอกเลยว่าโคตรช่วยชีวิตก็เพื่อนๆอย่าหาทำแบบผมนะครับเพราะว่ามันร้อนมากๆแล้วก็เหนื่อยมากๆถ้าเพื่อนๆจะแวะเที่ยวหาดก่อนกลับเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปหาดในยางเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ และแล้วผมก็เดินมาถึงตรงที่เป็นอุทยานนะครับ ก็จะมีป่าไม้กับทะเลนะครับ สวยมากเลยครับ
ช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งกันนะครับแถวนี้ก็จะร่มรื่นนะครับไม่ร้อนครับเพราะมีต้นไม้บังแดดให้ถ้าเดินไปอีกเนี่ยก็จะถึงโซนหาดที่มีคนเล่นน้ำกันนะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะพอที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้สวยมากแล้วครับมาดูตรงหาดก็เหมือนจะมีพื้นสีดำที่ยื่นออกไปในทะเลนะครับเมื่อไปดูใกล้ๆก็เหมือนจะเป็นเศษซากปะการังทับถมกันนะครับผมเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันครับก็เลยเดินเข้าไปดูครับผมคิดว่าวันนี้ผมก็คงจะดูพระอาทิตย์ตกดินที่ตรงนี้แหละครับนอกจากวิวพระอาทิตย์ยังสวยเนี่ยน้ำทะเลยังใสมากเลยครับทำให้เห็นหอยเม่นอยู่ข้างล่างเลยครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ผมต้องกลับสนามบินแล้วนะครับขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับสำหรับผมเนี่ยหาดในยางสวยมากเลยครับเพราะว่ามีทั้งป่าไม้ทั้งทะเลแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินได้ครับก็ขอจากลาทริปภูเก็ตไว้แค่นี้นะครับครั้งหน้าผมจะไปไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเดิน